เล่าจื่อหรือเล่าซื่อเป็นนักปรัชญาและปราชญ์ชาวจีนโบราณ เชื่อกันว่ามีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสต์ศักราช ท่านมีชื่อเสียงที่สุดจากการประพันธ์เต๋าเต๋อจิง หนังสือบทกวีเล่มเล็กๆ ที่มีอิทธิพลอย่างใหญ่หลวงไปทั่วโลก ท่านได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ก่อตั้งลัทธิเต๋า ซึ่งเป็นปรัชญาที่สอนให้เราใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับกระแสธรรมชาติของชีวิต ลัทธิเต๋าไม่ได้เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด หรือความเชื่อที่เคร่งครัด แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะไหลไปกับชีวิต แทนที่จะต่อสู้กับมัน หัวใจสำคัญของลัทธิเต๋าคือแนวคิดเรื่องเต๋า ซึ่งหมายถึงวิถี the way เต๋าคือกระแสธรรมชาติของจักรวาล มันคือวิธีที่แม่น้ำไหล วิธีที่ฤดูกาลเปลี่ยนไป วิธีที่ทุกสิ่งในธรรมชาติทำงานร่วมกันอย่างง่ายดายและไร้การบังคับ เล่าจื๊อเห็นว่า ยิ่งเราพยายามควบคุมชีวิต ด้วยการยึดติดกับผลลัพธ์ ต่อต้านการเปลี่ยนแปลง หรือวิ่งไล่ตามสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา เราก็ยิ่งสร้างความเครียดและความขัดแย้ง ดังนั้นท่านจึงสอนวิธีที่แตกต่าง คือการปล่อยวาง การเชื่อมั่นในกระแส และการกระทำเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม นี่คือที่มาของแนวคิด อูเวย อูเวยหมายถึงการกระทำที่ไร้ความพยายาม ไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลย แต่เป็นการกระทำที่ไหลไปตามธรรมชาติ เหมือนน้ำ น้ำไม่ต่อสู้กับอุปสรรค มันไหลอ้อมไป มันหล่อเลี้ยงทุกสิ่งที่ขวางหน้า และมันค้นพบทางข้างหน้าได้ง่ายที่สุด โดยไม่ผลักดันหรือฝืน เมื่อเราหยุดพยายามฝืนชีวิต เราก็สร้างพื้นที่ให้สิ่งต่างๆ เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เราหยุดสิ้นเปลืองพลังงานไปกับการไล่ตามสิ่งที่ไม่ใช่ของเรา เราพบความสงบในปัจจุบันขณะ และเราเริ่มเชื่อมั่นว่าชีวิตมีจังหวะเวลาของมันเอง และบ่อยครั้งมันก็ดีกว่าที่เราจินตนาการไว้เสียอีก นั่นคือภูมิปัญญาเหนือกาลเวลาของเล่าจื่อ และมันยังทรงพลังไม่เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกับเมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้ว ดังนั้นในวิดีโอนี้เราจะสำรวจเหตุผลที่การฝืนชีวิตไม่เคยได้ผล และสิ่งที่ควรทำแทนทั้งหมดนี้ผ่านมุมมองที่อ่อนโยนและชาญฉลาดของลัทธิเต๋า
1. ชะลอความเร็วและสังเกต เล่าจือกล่าวว่า คุณมีความอดทนพอที่จะรอจนกว่าโคลนของคุณจะตกตะกอนและน้ำจะใสหรือไม่ คุณสามารถอยู่นิ่งๆจนกว่าการกระทำที่ถูกต้องจะเกิดขึ้นได้ด้วยตัวมันเองหรือไม่ เล่าจือแนะนำเราว่า ก่อนที่เราจะลงมือทำเราต้องเรียนรู้ที่จะเห็นก่อน และเพื่อให้เห็นได้อย่างชัดเจน เราต้องชะลอความเร็ว ส่วนใหญ่แล้วเราจะรีบร้อนในชีวิต ทำงานหนึ่งเสร็จก็ไปงานถัดไป คุยเรื่องนี้จบก็ไปเรื่องใหม่ เราตอบสนองก่อนที่เราจะรู้ด้วยซ้ำว่า เรากำลังตอบสนองต่ออะไร บางคนพูดอะไร เราก็โต้กลับทันที อีเมลเข้ามา เราตอบกลับทันที เรารู้สึกบางอย่าง ความรำคาญเพียงเล็กน้อย ความกลัวนิดหน่อย และเราปล่อยให้มันขับเคลื่อนการกระทำต่อไปของเรา แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าก่อนที่เราจะทำอะไร เราเพียงแค่หยุดชั่วคราว ลองจินตนาการถึงสถานการณ์นี้ คุณอยู่ในที่ประชุมที่ทำงาน มีคนวิจารณ์โปรเจกต์ที่คุณใช้เวลาหลายชั่วโมงในการทำ บอกว่ามันสามารถจัดการได้ดีกว่า มีประสิทธิภาพกว่า ชี้ให้เห็นทุกข้อผิดพลาดเล็กๆ ทันใดนั้น คุณรู้สึกแน่นหน้าอก สมองของคุณแล่น พวกเขาไม่เคารพงานของฉัน พวกเขากำลังโจมตีฉัน นี่ไม่ยุติธรรม ก่อนที่คุณจะทันได้คิด คุณก็พูดแทรกพวกเขา ไม่จริงเลย ฉันทำดีที่สุดแล้ว และคุณก็ไม่ได้ให้คำแนะนำที่ชัดเจนด้วยซ้ำ น้ำเสียงเริ่มรุนแรงขึ้น พวกเขาปกป้องความคิดเห็นของพวกเขา คุณก็ปกป้องความคิดเห็นของคุณ การประชุมทั้งหมดตึงเครียด และคุณรู้สึกโกรธ เข้าใจผิด และหงุดหงิดเมื่อคุณออกไป จากนั้นคุณก็ย้อนคิดถึงช่วงเวลานั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัว ยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นเรื่อยๆ วันนั้นรู้สึกหนักอึ่ง และคุณนำพลังงานนั้นไปสู่ภารกิจอื่นๆของคุณ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราทำตามแรงกระตุ้น ตามอารมณ์ โดยไม่เห็นภาพรวม ทีนี้ลองใช้สถานการณ์เดียวกัน โดยวิธีการที่แตกต่างออกไป คุณอยู่ในที่ประชุม และมีคนวิจารณ์โปรเจกต์ของคุณ สัญชาตญาณแรกของคุณก็เหมือนเดิม ความตึงเครียดแบบเดิมในหน้าอก แรงกระตุ้นแบบเดิมที่จะปกป้องตัวเอง แต่คราวนี้คุณหยุดชั่วคราว คุณรู้สึกถึงความแน่น คุณได้ยินคำวิจารณ์ แต่คุณหายใจเข้าลึกๆ คุณคิดว่า โอเค พวกเขากำลังแบ่งปันมุมมองของพวกเขา มันไม่เกี่ยวกับการโจมตีส่วนตัว แม้ว่าฉันจะรู้สึกแบบนั้นก็ตาม ฉันจะฟังให้จบก่อนตอบกลับ คุณเงียบไปสักครู่ แล้วพูดอย่างใจเย็นว่า ฉันซาบซึ้งในข้อเสนอแนะนะ คุณช่วยอธิบายได้ไหมว่า คุณอยากให้ฉันทำอะไรแตกต่างออกไป สิ่งนี้จะเปลี่ยนบทสนทนา อีกฝ่ายชี้แจงประเด็นของพวกเขา และคุณยังคงรับฟังอย่างตั้งใจ โดยไม่รู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเอง คุณออกจากการประชุมด้วยความรู้สึกเข้าใจ และอาจมีโอกาสสำหรับการเติบโต ความตึงเครียดหายไป และคุณนำพลังงานที่เบาขึ้นไปสู่ส่วนที่เหลือของวัน
การหยุดชั่วคราวเล็กๆนั้น ช่วงเวลาแห่งการตระหนักรู้นั้นสร้างพื้นที่และในพื้นที่นั้นคุณมีทางเลือก การชะลอความเร็วไม่ใช่การหยุดทุกอย่างหรือคิดมากเกินไป แต่เป็นการถอยห่างจากแรงกระตุ้นที่จะตอบสนองทันที และให้พื้นที่ตัวเองตอบกลับด้วยจิตใจที่ชัดเจนและมั่นคง
คิดว่ามันเหมือนกับการหายใจเข้าลึกๆสำหรับความคิดของคุณ ปล่อยให้มันตกตะกอนเพื่อให้คุณเห็นสถานการณ์ได้เต็มที่มากขึ้น เมื่อคุณไม่รีบตอบสนอง คุณสามารถถามว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า จริงๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ฉันจะสังเกตเห็นอะไรบ้าง ถ้าฉันไม่ด่วนสรุป การชะลอความเร็วคือการทำน้อยลงเพื่อให้คุณสามารถทำสิ่งที่สำคัญที่สุดได้ และทำมันให้ดี มันคือการสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นรอบตัวคุณและภายในตัวคุณ เช่น เสียง ความรู้สึกของเท้าที่สัมผัสพื้น อากาศที่เคลื่อนเข้าออกปอด หรืออารมณ์ที่เพิ่งผ่านไป การกระทำง่ายๆของการใส่ใจนี้เปลี่ยนทุกสิ่ง เมื่อคุณสงบ การกระทำของคุณไม่ได้มาจากความเครียดหรือความเคยชิน แต่มาจากความชัดเจนที่มั่นคง ดังที่นักเต๋ากล่าวไว้ว่า ความนิ่งคือรากฐานของการกระทำ เมื่อคุณเงียบพอที่จะมองเห็น ฟัง และรู้สึก คุณจะกระทำด้วยความปัญญามากขึ้น พูดด้วยความตั้งใจมากขึ้น และตอบสนองด้วยความเมตตา ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกอยากจะตอบสนองทันที เพียงแค่หยุดชั่วคราว หายใจเข้า สังเกตช่วงเวลานั้น เสียง พลังงาน อากาศรอบตัวคุณ ปล่อยให้มันตกตะกอนทั้งหมด และจากสถานที่ที่เงียบสงบและมั่นคงนั้น ให้ก้าวต่อไป
2. ปล่อยวางการควบคุม ในคำกล่าวของเล่าจื๊อ ด้วยการปล่อยวางทุกอย่างก็จะเสร็จสมบูรณ์ โลกนี้เป็นของผู้ที่ปล่อยวาง แต่เมื่อคุณพยายามแล้วพยายามอีก โลกก็อยู่เหนือการเอาชนะ ตามหลักลัทธิเต๋า ยิ่งคุณพยายามบังคับให้ชีวิตเป็นไปตามที่คุณต้องการมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งยากขึ้นเท่านั้น ลองนึกถึงการกำทรายไว้เต็มกำมือ ถ้ากำแน่นเกินไป มันก็จะไหลผ่านนิ้วของคุณไป เช่นเดียวกับเมื่อคุณพยายามควบคุมทุกรายละเอียด อาชีพ ความสัมพันธ์ วิธีที่คนอื่นมองคุณ ยิ่งคุณยึดมั่นมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งสูญเสียมากเท่านั้น เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่า ความสำเร็จหมายถึงการผลักดันให้หนักขึ้น วางแผนมากขึ้น และควบคุมทุกสิ่งเล็กน้อย เราเชื่อว่าถ้าเราพยายามอย่างหนักพอ เราสามารถทำให้ชีวิตคล้อยตามความต้องการของเราได้ ดังนั้นเราจึงยึดมั่น พยายามบังคับให้ความสัมพันธ์ดำเนินไปได้ เครียดกับงาน พยายามจัดการทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ แต่ความจริงก็คือ ยิ่งคุณยึดมั่นมากเท่าไหร่ ชีวิตก็จะยิ่งต่อต้านมากเท่านั้น ความกดดันสะสม ความหงุดหงิดเพิ่มขึ้น และสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดก็หลุดลอยไป นี่คือกับดักของการควบคุมมากเกินไป ที่ทำให้ชีวิตยากลำบากเกินกว่าที่ควรจะเป็น แต่ขอให้ชัดเจน การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าคุณยอมแพ้ ไม่ใช่การนั่งเฉยๆหรือขี้เกียจ แต่เป็นการทำส่วนของคุณ ลงมือทำในส่วนที่คุณสามารถทำได้ ในขณะที่ปล่อยวางความจำเป็นในการควบคุมทุกสิ่งอื่น คุณควรหยุดพยายามควบคุมอะไรบ้าง ผลลัพธ์จากการพยายามของคุณ คุณสามารถทำได้ดีที่สุด แต่ผลลัพธ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณเสมอไป ความรู้สึกและทางเลือกของคนอื่น คุณไม่สามารถทำให้ใครรักคุณ หรือทำตามที่คุณต้องการได้ จังหวะเวลาของชีวิต สิ่งต่างๆ เกิดขึ้นเมื่อพร้อมไม่ใช่เวลาที่คุณเรียกร้อง การเปลี่ยนแปลง ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และการต่อต้านมันมีแต่จะสร้างความทุกข์ สมมุติว่าคุณกำลังส่งข้อความไปหาคนที่คุณชอบ พวกเขาไม่ตอบกลับอย่างรวดเร็ว และทันใดนั้น ความคิดของคุณก็ปั่นป่วน พวกเขากำลังหมดความสนใจหรือเปล่า ผมควรส่งข้อความไปอีกไหม ฉันรู้สึกอยากจะควบคุมสถานการณ์ แต่ถ้าคุณปล่อยวางล่ะ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่า ถ้าพวกเขาเป็นคนที่ใช่ พวกเขาจะกลับมา ถ้าไม่ก็อาจไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ และนั่นก็ไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณเช่นกัน ดังนั้น ลองทำสิ่งนี้ดู ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังยึดมั่นแน่นเกินไป ไม่ว่าจะกับคน แผนการ หรืออนาคตของคุณ ให้หยุดชั่วคราวและถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นถ้าฉันปล่อยวาง แล้วอะไรอาจเปิดโอกาสขึ้นถ้าฉันปล่อยวาง ยกตัวอย่างเช่น ลองจินตนาการว่าคุณกำลังรอการตอบกลับข้อความสำคัญ อาจจะเป็นจากคนที่คุณชอบ หรือโอกาสในการทำงาน คุณรู้สึกอยากจะติดตาม ตรวจสอบ หรือส่งข้อความซ้ำ คุณกังวล พวกเขาจะลืมไหม พวกเขาไม่สนใจ ฉันจะพลาดโอกาสไหม ดังนั้นคุณหยุดชั่วคราวและถามว่า อะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่จะเกิดขึ้นถ้าฉันปล่อยวาง บางทีคนนั้นอาจจะไม่ตอบกลับ บางทีงานนั้นอาจจะไม่ได้ นั่นอาจจะเจ็บปวด แต่คุณก็ยังอยู่ได้ ตอนนี้ถามว่าอะไรอาจเปิดโอกาสขึ้นถ้าฉันปล่อยวาง คุณอาจปลดปล่อยตัวเองจากการกังวลไม่รู้จบ คุณอาจแสดงความมั่นใจและความเคารพในตัวเองด้วยการไม่ไล่ตามหรือฝืนสิ่งต่างๆ และบางทีการให้พื้นที่กับพวกเขา อาจทำให้คนฝ่ายตรงข้ามรู้สึกอยากตอบกลับมากขึ้น หรือบางทีถ้าพวกเขาไม่ตอบกลับ มันก็เปิดพื้นที่ให้คน หรือสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตของคุณ บ่อยครั้งเมื่อคุณหยุดฝืนสิ่งต่างๆ พวกมันจะดำเนินไปได้ดีกว่าที่คุณคาดหวังไว้ซะอีก ดังนั้นจงคลายการยึดมั่น เชื่อมั่นในกระบวนการ และให้ชีวิตนำพาคุณไปยังที่ที่คุณควรจะไป
3. กระทำอย่างสอดคล้องกับสถานการณ์ ตามที่เล่าจือกล่าวว่า เมื่อไม่มีอะไรทำก็ไม่มีอะไรเหลืออยู่ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น หรือมีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เราจะตอบสนองทันที เราเร่งรีบเข้าไป พยายามแก้ไข ควบคุมหรือทำให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการ แต่บ่อยครั้งสิ่งนี้กลับทำให้สถานการณ์แย่ลง เราพยายามบังคับหาทางออกเร็วเกินไป หรือเราลงมือทำที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ มันเหมือนกับการผลักประตูที่ต้องดึง คุณกำลังทำงานหนัก แต่เป็นความพยายามที่ผิดประเภท ลัทธิเต๋าสอนวิธีที่แตกต่างคือ แทนที่จะฝืนสิ่งต่างๆ ให้การกระทำของคุณเกิดขึ้นตามธรรมชาติจากสถานการณ์ อย่าผลักดัน อย่าเร่งรีบ อย่าต่อสู้กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น
หยุดชั่วคราว สังเกตแล้วถามตัวเองว่า ขั้นตอนต่อไปตามธรรมชาติคืออะไร สิ่งที่ง่ายที่สุด และเป็นธรรมชาติที่สุดที่ฉันสามารถทำได้ในตอนนี้คืออะไร ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดว่าควรทำไม่ใช่สิ่งที่ฉันอยากทำแต่สิ่งที่ช่วงเวลานั้นกำลังเรียกร้อง ลองคิดแบบนี้ จินตนาการถึงใบไม้ที่ลอยอยู่บนแม่น้ำมันไม่พยายามว่ายทวนกระแส มันไม่โต้แย้งกับกระแสน้ำ มันเคลื่อนไปตามการไหลของน้ำ บางครั้งเร็ว บางครั้งช้า มันตอบสนองต่อสิ่งที่แม่น้ำกำลังทำ นั่นคือวิธีที่เราสามารถเข้าถึงชีวิตได้ ให้ตัวอย่างที่เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณกำลังคุยกับใครสักคนแล้วเขาดูไม่พอใจ คุณอาจรู้สึกอยากจะปกป้องตัวเอง เพื่อพิสูจน์ประเด็น แต่บางทีสถานการณ์กำลังเรียกร้องให้คุณฟังแทนที่จะพูด ขั้นตอนต่อไปตามธรรมชาติอาจจะเป็นการเงียบและให้พื้นที่พวกเขา ถ้าคุณกำลังทำงานในโปรเจกต์แล้วรู้สึกติดขัด สัญชาตญาณของคุณอาจจะเป็นการผลักดันต่อไปเรื่อยๆ แต่บางทีช่วงเวลานั้นกำลังเรียกร้องให้คุณถอยกลับ พัก หรือทบทวนวิธีการของคุณ ถ้ามีคนยกเลิกแผน แทนที่จะส่งข้อความไป 5 ครั้ง หรือคิดมากเกินไปว่ามันหมายความว่าอย่างไร บางทีสิ่งที่ดีที่สุดคือการปล่อยวางแล้วดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันคือการตอบสนองไม่ใช่การตอบโต้ การตอบโต้หมายถึง คุณกระโดดเข้าไปโดยไม่คิด มักจะมาจากความกลัว ความหงุดหงิด หรือความเคยชิน การตอบสนองหมายถึง คุณใช้เวลาสักครู่ แล้วถามตัวเองว่า ขั้นตอนต่อไปตามธรรมชาติคืออะไร แล้วทำแค่นั้น ด้วยวิธีนี้คุณจะสัมผัสสถานการณ์ เห็นมันอย่างชัดเจน จึงลงมือทำในลักษณะที่เหมาะสม บางครั้งสถานการณ์เรียกร้องให้มีการกระทำคุณก็กระทำบางครั้งมันเรียกร้องให้มีความอดทน คุณก็รอ วิถีชีวิตนี้คือการไหลไปตามชีวิตไม่ใช่ต่อสู้กับมัน คุณไม่ได้หยุดกระทำคุณกระทำในเวลาที่เหมาะสม โดยวิธีที่ถูกต้อง
4. อย่าวิ่งไล่ตาม เล่าจือกล่าวว่าผู้ที่เร่งรีบไปข้างหน้าจะไม่ไปได้ไกล คุณต้องการบางสิ่ง งานใหม่ ความสัมพันธ์ โอกาส แล้วคุณเริ่มวิ่งไล่ตาม มันคือความพยายามอย่างหนัก คิดมากเกินไป คุณเข้าหา ติดตามผล และบางครั้งคุณถึงกับผลักไสพวกคนออกไปเพราะพลังงานของคุณดูสิ้นหวัง แต่ลัทธิเต๋าสอนสิ่งที่แตกต่างกัน คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามทุกสิ่ง คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งตามโอกาส ผู้คนหรือผลลัพธ์ คุณสามารถผ่อนคลายไปกับชีวิต และปล่อยให้สิ่งดีๆเข้ามาหาคุณตามเวลาของมันเอง ตัวอย่างคลาสสิก คุณกำลังมองหางาน คุณส่งใบสมัครออกไป แล้วคุณต้องการมันมากจนไม่สามารถหยุดตรวจสอบอีเมลได้ทุก 5 นาที และหลังจากการตรวจสอบไม่กี่ครั้ง คุณก็เริ่มกังวลว่า พวกเขาได้รับเรซูเมของฉันหรือไม่ ฉันควรส่งอีเมลติดตามไหม จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันไม่ได้งานนี้ คุณอาจรู้สึกอยากวิ่งไล่ตามทุกโอกาส แม้แต่โอกาสที่คุณรู้สึกว่าไม่ถูกต้อง แต่ถ้าคุณเปลี่ยนพลังงานของคุณล่ะ ถ้าคุณทำส่วนของคุณ สมัครงานที่คุณรู้สึกสอดคล้องกับมันอย่างแท้จริง แล้วปล่อยวางล่ะ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าโอกาสที่ถูกต้องจะมาหาคุณเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม หรือคิดถึงการออกเดท คุณสนใจใครบางคน แล้วคุณรู้สึกจำเป็นต้องส่งข้อความซ้ำแล้วซ้ำเล่า วางแผน ไล่ตามความสนใจของพวกเขา แต่บางครั้งพลังงานนั้นก็ผลักไสผู้คนออกไป ถ้าคุณแค่ผ่อนคลายล่ะ แสดงความสนใจได้ แต่ให้พื้นที่ให้พวกเขาเข้ามาหาคุณ ถ้ามันถูกกำหนดให้เกิดขึ้น มันก็จะเกิดขึ้น ถ้าไม่ คุณก็จะยังอยู่ได้ นี่คือความสมดุล เปิดรับแต่ไม่สิ้นหวัง ทำส่วนของคุณ ลงมือทำเมื่อมันเป็นธรรมชาติ แต่อย่าพยายามทำเกินความจำเป็น อย่าพยายามบังคับให้ชีวิตเกิดขึ้นตามกำหนดของคุณ นั่นคือพลังงานที่คุณต้องการปลูกฝัง มั่นคง สงบ อยู่ในปัจจุบัน ไม่ใช่ไล่ตาม แต่เปิดรับการได้รับ ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกอยากวิ่งไล่ตาม ไม่ว่าจะเป็นโอกาส คน หรือผลลัพธ์ หยุดชั่วคราวแล้วถามตัวเองว่า ฉันกำลังฝืนสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า มันจะรู้สึกอย่างไรถ้าฉันผ่อนคลายและเชื่อมั่นแทน ฤดูใบไม้ผลิไม่เร่งรีบ ดอกไม้บานเมื่อถึงเวลา ผลไม้สุกเมื่อพร้อม คุณไม่สามารถบังคับให้แอปเปิลโตเร็วขึ้นได้ คุณแค่ปลูกเมล็ด รดน้ำ และรอคอย นั่นคือวิจีปัญญาของอูเหวย ให้ชีวิตเข้ามาหาคุณ แทนที่จะวิ่งไล่ตามมัน
5. ปรับความปรารถนาให้สอดคล้องกับความเป็นจริง เล่าจื๊อเคยเขียนว่า ผู้ที่ไหลไปตามที่ชีวิตไหลไป รู้ว่าพวกเขาไม่ต้องการแรงอื่นใด เป็นเรื่องปกติของมนุษย์ที่จะต้องการสิ่งต่างๆ คุณต้องการความรัก คุณต้องการความสำเร็จ คุณต้องการความสุข คุณต้องการให้ชีวิตเป็นไปในทางใดทางหนึ่ง ความปรารถนาไม่ใช่เรื่องผิด มันเป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิตอยู่ แต่ปัญหาเริ่มต้นที่นี่ เมื่อความปรารถนาของคุณขัดแย้งกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ เมื่อคุณติดอยู่กับการต้องการให้บางสิ่งเกิดขึ้นในลักษณะหนึ่ง ในเวลาหนึ่ง และชีวิตไม่เป็นไปตามนั้น นั่นคือจุดที่ความทุกข์เกิดขึ้น คุณทุกข์ทรมานไม่ใช่เพราะชีวิตไม่ยุติธรรม แต่เพราะความคิดของคุณกำลังต่อสู้กับความเป็นจริง ตัวอย่างเช่น คุณต้องการให้ความสัมพันธ์ดำเนินไปเร็วขึ้น แต่อีกฝ่ายต้องการเวลามากกว่า คุณต้องการการเลื่อนตำแหน่งตอนนี้ แต่จังหวะเวลายังไม่เหมาะสม คุณต้องการให้ชีวิตแตกต่างออกไป แต่มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น คุณรู้สึกเหมือนถูกฉีกขาด ถูกดึงระหว่างสิ่งที่คุณปรารถนาให้เกิดขึ้นกับสิ่งที่เกิดขึ้น และการต่อสู้ในใจนี้จะสูบฉีดพลังงานของคุณ ทำให้จิตใจของคุณขุ่นมัว และทำให้คุณรู้สึกติดขัด นี่คือปัญญาของลัทธิเต๋า ปรับความปรารถนาให้สอดคล้องกับความเป็นจริง ปรารถนาในสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นให้น้อยลง ปรารถนาในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นให้มากขึ้น สมมุติว่าคุณทำงานที่ไม่ใช่งานในฝันของคุณ แทนที่จะใช้พลังงานทั้งหมดของคุณในการปรารถนาให้ตัวเองไปอยู่ที่อื่น คุณสามารถมองสิ่งที่อยู่ที่นี่และตอนนี้ได้ไหม โอกาสใดกำลังเปิดเผยอยู่ต่อหน้าคุณ คุณสามารถเรียนรู้บทเรียนอะไรจากช่วงเวลานี้ คุณสามารถค้นหาความกตัญญูสำหรับประสบการณ์นี้ได้ไหม แม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบ และเพื่อให้ชัดเจน นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณละทิ้งเป้าหมายของคุณ มันหมายถึงการยอมรับปัจจุบันอย่างสมบูรณ์ในขณะที่ก้าวไปสู่อนาคต อีกตัวอย่างหนึ่ง คุณเป็นโสด และคุณต้องการคู่ครอง นั่นเป็นความปรารถนาตามธรรมชาติ แต่ถ้าคุณปรารถนาที่จะมีความสัมพันธ์อยู่ตลอดเวลา เปรียบเทียบชีวิตของคุณกับคนอื่น หรือคิดว่าคุณจะมีความสุขก็ต่อเมื่อคุณเจอใครสักคนเท่านั้น นั่นแหละ ตอนนี้คุณกำลังสร้างความทุกข์ คุณสามารถปรารถนาในสิ่งที่อยู่ที่นี่และตอนนี้ได้ไหม คุณสามารถชื่นชมอิสรภาพของคุณ เวลาของคุณ เพื่อนของคุณ การเติบโตทั้งส่วนบุคคลของคุณได้ไหม คำถามสำคัญที่คุณควรถามตัวเองในช่วงเวลาเหล่านี้คือ ฉันกำลังปรารถนาสิ่งที่ไม่เกิดขึ้น หรือฉันสามารถเปลี่ยนความปรารถนาของฉันไปสู่สิ่งที่กำลังเปิดเผยอยู่ตอนนี้ได้ไหม เมื่อคุณทำเช่นนี้ คุณจะลดความขัดแย้งภายใน คุณหยุดต่อสู้กับชีวิต และคุณเริ่มไหลไปกับมัน มันเหมือนกับการเล่นกระดานโต้คลื่น ถ้าคุณต่อสู้กับคลื่น คุณก็จะถูกซัดไปซัดมา แต่ถ้าคุณโต้คลื่น คุณก็จะไหลไปตามธรรมชาติในทิศทางที่มันกำลังไป
6. ปรับตัวเหมือนน้ำ เล่าจื๊อพิจารณาว่า ความดีงามสูงสุดนั้นเหมือนน้ำ น้ำให้ชีวิตแก่สรรพสิ่งนับหมื่นและไม่แสวงหา มันไหลในที่ที่มนุษย์ปฏิเสธ และจึงเหมือนกับเต๋า น้ำเป็นหนึ่งในพลังที่ทรงพลังที่สุดในธรรมชาติ แต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่เคยฝืน มันไม่ผลักดัน มันไม่ต่อสู้ มันแค่ไหล เมื่อน้ำเจอหิน มันไม่พยายามทำลายหรือต่อสู้กับมัน มันไหลอ้อมไป เหนือไป ป้ายไป ค้นหาเส้นทางที่ง่ายที่สุดในการไปข้างหน้า มันหล่อเลี้ยงทุกสิ่งที่สัมผัส เคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยนแต่สม่ำเสมอ และปรับตัวให้เข้ากับรูปร่างหรือพื้นที่ใด ๆ ที่มันเข้าไป นี่คือปัญญาที่ลัทธิเต๋าสอนเรา ไหลเหมือนน้ำ เมื่อคุณเผชิญกับอุปสรรคในชีวิต ความท้าทาย ความล่าช้า ความขัดแย้ง ความผิดหวัง คุณทำอย่างไร พวกเราหลายคนเครียด ต่อต้าน และพยายามฝืนทางของเราไปผ่านมัน เราผลักดันกับปัญหา โดยคิดว่า สิ่งนี้ไม่ควรเกิดขึ้น แต่ยิ่งคุณต่อต้านมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งรู้สึกติดขัดมากเท่านั้น มันเหมือนกับการผลักกำแพง คุณแค่ทำให้ตัวเองเหนื่อยไป
น้ำแสดงให้เราเห็นวิธีที่แตกต่างออกไป แทนที่จะต่อสู้กับอุปสรรค ให้หาช่องทางเปิด แทนที่จะฝืนตัว ให้ปรับตัว ดังนั้น เมื่อชีวิตโยนสิ่งที่ไม่คาดคิดมาให้คุณ ถามตัวเองว่า ช่องทางเปิดที่อยู่ที่ใด ฉันจะปรับตัวอย่างไร แทนที่จะต่อต้าน ตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณพลาดโอกาสในการทำงานที่คุณต้องการจริงๆ แทนที่จะตื่นตระหนกหรือคิดว่า นี่ไม่ยุติธรรม คุณสามารถหยุดชั่วคราว และไหลเหมือนน้ำได้ บางทีมีโอกาสอื่นอยู่ใกล้ๆที่คุณไม่เคยสังเกตมาก่อน บางทีนี่คือช่วงเวลาที่จะพักผ่อน เรียนรู้ หรือทดลองเส้นทางที่แตกต่างออกไป หรือลองจินตนาการว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ และคู่ของคุณต้องการพื้นที่ สัญชาตญาณของคุณอาจเป็นการยึดมั่นขึ้นมากกว่าเดิม ผลักดันหาคำตอบ หรือเรียกร้องความสนใจ แต่น้ำไม่ยึดติด มันให้พื้นที่ ปรับตัว และปล่อยให้สิ่งต่างๆ เคลื่อนไหวโดยไม่มีการบังคับ คุณสามารถให้พื้นที่ ฟังอย่างลึกซึ้ง และปล่อยให้ความสัมพันธ์ดำเนินไปโดยไม่มีการบังคับได้หรือไม่ เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะไหลเหมือนน้ำ สิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้น คุณจะยืดหยุ่นได้ สามารถงอได้โดยไม่แตกหัก คุณจะฟื้นตัวได้ สามารถฟื้นตัวจากความล้มเหลวได้ และคุณจะรู้สึกสงบมากขึ้นเพราะคุณไม่ได้ต่อสู้กับชีวิตอีกต่อไป มันไม่ได้หมายความว่าคุณหยุดสนใจหรือทำดีที่สุด มันหมายถึงว่า คุณปล่อยวางความจำเป็นในการควบคุม และแทนที่จะเชื่อมั่นในกระแสธรรมชาติของชีวิต ครั้งต่อไปที่บางสิ่งรู้สึกยากหรือติดขัด ให้หยุดชั่วคราว และถามว่า เส้นทางที่ง่ายที่สุดในการไปข้างหน้าคืออะไร ฉันสามารถแบ่งปัน ปรับตัว หรืออ่อนโยนเหมือนน้ำได้หรือไม่ การไหลเหมือนน้ำไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอ ในความเป็นจริง น้ำสร้างรูปร่างของภูเขา แกะสลักหีบเขา และค้ำจุนชีวิต มันแข็งแรงเพราะมันอ่อนโยน มันคงอยู่ได้เพราะมันยืดหยุ่น เมื่อคุณใช้ชีวิตเช่นนี้ คุณจะพบว่าคุณเคลื่อนที่ผ่านความท้าทายด้วยความง่ายดาย ความงามงามและความสงบมากยิ่งขึ้น และชีวิตก็จะสวยงามขึ้นด้วย
7. ฝึกการไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ ในคำพูดสุดท้ายจากเล่าจื๊อสำหรับวิดีโอนี้ ท่านกล่าวว่าทำหน้าที่ของคุณแล้วถอยกลับ นั่นคือหนทางเดียวสู่ความสงบ นี่คือหัวใจของอูเหว
การกระทำโดยไม่ยึดติด การให้ความพยายามที่ดีที่สุดของคุณ แต่แล้วก็ปล่อยวางผลลัพธ์ พวกเราส่วนใหญ่ต่อสู้กับสิ่งนี้ เรากดดันตัวเองมากเกินไป เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการ คุณเรียนหัก คุณก็ต้องได้เกรดสูงสุด คุณสมัครงาน คุณก็ต้องได้รับข้อเสนอ คุณไปออกเดท คุณก็ต้องการให้พวกเขาชอบคุณ เมื่อคุณยึดติดกับผลลัพธ์ ความคิดของคุณก็เริ่มปั่นป่วน จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันไม่เป็นไปตามที่คิด จะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันล้มเหลว จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพวกเขาไม่ชอบฉัน การยึดติดนี้สร้างความตึงเครียด มันทำให้คุณกังวล หงุดหงิด และหวาดกลัว และที่น่าแปลกคือ ยิ่งคุณยึดติดกับผลลัพธ์มากเท่าใด คุณก็ยิ่งขวางทางตัวเองได้มากเท่านั้น และที่เตาสอนวิธีการที่แตกต่าง ทำดีที่สุดและปล่อยวาง ลองคิดว่ามันเหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์คุณ เตรียมดิน รดน้ำ และให้มันได้รับแสงแดด นั่นคือส่วนของคุณ แต่คุณไม่สามารถบังคับให้เมล็ดงอกได้ คุณไม่สามารถดึงใบเพื่อให้มันโตเร็วขึ้นได้ คุณต้องรอให้ธรรมชาติดำเนินการ และเชื่อมั่นว่าพืชจะเติบโตตามเวลาของมันเอง และเช่นเดียวกันกับชีวิต คุณสามารถเตรียมตัว ปรากฏตัว และให้ความพยายามอย่างเต็มที่ แต่เมื่อคุณได้กระทำแล้ว ผลลัพธ์ก็อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ สมมุติว่าคุณกำลังทำงานในโปรเจกต์ใหญ่สำหรับงานของคุณ คุณทำดีที่สุด วางแผนอย่างรอบคอบ ใช้เวลา และส่งมอบตรงเวลา แต่แล้วคุณได้รับคำติชมว่างานของคุณไม่ได้รับการเลือก หรือลูกค้าตัดสินใจไปในทิศทางที่แตกต่างออกไป เป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกผิดหวัง แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณเลือกที่จะปล่อยวางการยึดติดนั้น และพูดว่า
ฉันทำส่วนของฉันแล้ว และนั่นก็เพียงพอแล้ว หรือลองจินตนาการว่าคุณขอใครสักคนออกเดท คุณแสดงความรู้สึกของคุณอย่างตรงไปตรงมา แต่พวกเขาไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกัน คุณสามารถปล่อยวางความต้องการผลลัพธ์บางอย่าง และเชื่อมั่นว่าถ้าไม่ใช่สิ่งนี้ สิ่งอื่นจะมาแทนที่ได้หรือไม่ การไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ไม่ได้หมายความว่าคุณหยุดสนใจ มันหมายความว่าคุณใส่ใจอย่างลึกซึ้ง เกี่ยวกับการกระทำของคุณ การป้อนข้อมูลของคุณ ความพยายามของคุณ การมีอยู่ของคุณ แต่คุณไม่ผูกติดความรู้สึกมีคุณค่าในตัวเอง หรือความสุขของคุณกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น คุณปล่อยให้แม่น้ำแห่งชีวิตนำพาสิ่งต่างๆ ไปยังที่ที่พวกมันควรจะไป นี่คือแก่นแท้ของอูเหวย กระทำด้วยความใส่ใจ แต่อย่าไปยึดติดกับผลลัพธ์ ดังนั้นจงกระทำด้วยความรัก ปล่อยวางการควบคุม และเชื่อมั่นในกระบวนการ นั่นคือวิถีแห่งเต๋า หากคุณสนุกกับวิดีโอนี้ โปรดเช็ค playlist ปรัชญาแห่งชีวิต Philosophy of Life ของเราเต็มรูปแบบ และสำหรับวิดีโอเพิ่มเติมที่จะช่วยให้คุณพบกับความสำเร็จและความสุข โดยใช้ภูมิปัญญาทางปรัชญาที่สวยงาม อย่าลืมกดติดตาม ขอบคุณมากสำหรับการรับชม